โอ้แม่เจ้า โอ้ เป็ด ห่าน ทำไมเขามากันเต็มเลย อันนี้จะเป็นห่านแคนาดานะคะ เต็มเลยอะค่ะ โอ้ว้าว พรุ่งนี้พยากรณ์อากาศเขาว่าหิมะจะลงอีกแล้วนะคะ โอ้ว้าว ดูน้องๆนะคะ นี่หน่องเดินใกล้จะถึงบ้านแล้ว หุยมากันเป็นฝูงใหญ่มาก ใหญ่มากมากเลยอะ จะสังเกตเห็นเจ้าตัวสีขาวอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ว้าว พื้นน้ำเริ่มจะเป็นแบบน้ำแข็งกันอีกแล้วนะ ดูสิ น้องๆมากันเต็มเลย เยอะมาก ห่านพวกนี้เขามาจากประเทศแคนาดานะคะ คือแคนาดาจะหนาวกว่าในอเมริกานะ ช่วงฤดูหนาวนะ เขาก็เลยอพยพมาอยู่ที่อเมริกากันนะคะ เต็มเลย โอ้ หนาว พรุ่งนี้อุณหภูมิไม่ถึงกับติดลบนะคะ ไม่แน่ใจว่า ลมเขาจะแรงขนาดไหน ถ้าลมแรงมากก็จะหนาวมากนะ ดูสิเต็มเลยน้องๆ เดินกันเยอะแยะเลยค่ะ โอเคหน่องก็แวะมาฝากบรรยากาศ เจ้าห่านแคนาดาให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่เขาอพยพมาอยู่ในประเทศอเมริกานะคะ ช่วงฤดูหนาวเขาก็จะมากันอย่างเงี้ยทุกๆปีเลย โอเคไปแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ใกล้จะถึงทางเข้าบ้านแล้ว เห็นน้องๆก็อดไม่ได้ที่จะแวะเก็บ วิดีโอนะเอาไว้ดู ดูสิ คือว่าหน่องเห็นเจ้าตัวสีขาวอะก็เลยสะดุดก็เลยบอกว่าเออแวะดูเขาหน่อยสิ นี่ค่ะ สวยไหมตัวนี้ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้แวะมาทักทายกันเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ